สวัสดีจ้า พบพ้อกับช่อง ยาโนบีคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมา ต้มมันฝรั่งค่ะ ต้มมันฝรั่งแต่เฮ็ดสลัดให้พ่อใหญ่ ต้มมันฝรั่งไว้แต่ว่าต้มให้มันเย็นก่อนเนาะค่ะเนาะจั่งได้มาเฮ็ดสลัด ต้องต้มไว้ก่อนจ้า มาหมก ตำตำพริก หมกเครื่องในไก่ นี่ กระเพาะไก่ หรือว่าไตไก่อะเนาะ ลืมสาก มาในหูโคกข่อยนี่เท่า ที่ตำพริก ตำพริกกับข่า ข่าตะไคร้ แล้วก็พริกแห้ง บ่ใส่หลายดอกใส่หลายก็เผ็ด ก็สิใส่ตะไคร้นำตะไคร้ก็แช่แข็ง แช่แข็ง ออกจากช่องแข็งเนาะก็เลยมาแช่น้ำ ตำหมก หมกไตไก่ ว่ากลืนไก่น่ะอยากกิน แต่ว่าอันสิหมกตั้งไฟ ก็สิตำบ่แหลกดอกตำพอ ให้เพิ่นแตกๆจักหน่อย แหลกหลายก็ย้านเผ็ดย้านบักย้านเผ็ดบักพริก ตำให้เพิ่นหอมแหม เครื่องในไก่บัดนี้ก็สิเอา พริกแกงใส่ เครื่องที่ตำไว้เนาะค่ะเนาะ พริกตำไว้มาใส่ ใส่รสดีจักหน่อย ใส่รสดี ใส่น้ำปลาแดก ขาดบ่ได้เด้อปลาแดกนี่ อยู่ไสก็กินปลาแดกคือเก่า น้ำปลาจักหน่อย ผงชูรสใส่ซ้ำนี่ล่ะ ผู้มักหลายใส่หลายผู้มักหน่อยใส่หน่อยเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็มี หอมผักชีผักชีลาว ใบตะไคร้ใบตะไคร้ก็แช่เย็นล่ะ แนวอยู่บ้านนี้ใส่แต่ของแช่เย็น แล้วบัดนี้ก็แม่น เอาผักโหระพาตัวนี้แหมบ่เป็นผักอีตู เอาโหระพาก็สิใส่โหระพาล่ะพี่น้องโหระพากับโหระพาแช่เย็นดอก ก็แช่เย็นไว้ เพราะว่ากินของสดบ่มีเด้อ <laughs> เพราะว่าว่าคือบ้านเฮาเนาะเดี๋ยวนี้มันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว เป็นผักเป็นหยังเพิ่นก็ ตายแล้วนะมันแห้งเพราะว่าอากาศเย็นเนาะ อากาศเย็นแล้วบัดนี้เพิ่นก็ มีแต่สิตายตอนแล้วบัดนี้ เฮาก็ต้องเก็บเข้าแช่ช่องฟรีซไว้ มาอยู่เมืองนี้ต้องกินของแช่เย็นเนาะค่ะ กินของสดๆคือบ้านเฮาบ่ได้ดอก มีแต่ของแช่เย็นทั้งนั้นล่ะ ทุกอย่างแช่เย็น บัดนี้ก็สิมาหมก ใส่อลูฟอยล์เด้อจ้าหมก บ่มีใบตองคือบ้านเฮา ต้องดัดแปลงเอาเนาะค่ะเนาะมาอยู่พี่ทุกอย่างต้องดัดแปลง <laughs> ย่าน้องบีก็ดัดแปลงเอาคือเพิ่นล่ะ เพราะว่ามันบ่มีอันใบตองคือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็ใส่ใบตอง บ้านนี้ก็ใส่อลูโฟนนี่ล่ะเป็นใบตองแทน ก็หมกได้คือกันค่ะหมกอิหยังก็ได้คือกันล่ะอลูโฟนก็ได้ หมกใหญ่ๆแล้วไปอบ อบในเตา ได้แล้วหมกหนึ่งเฮ็ดสองหมก เฮ็ดคันกินบ่เบิดก็เอาเข้า ใส่ช่องฟรีซไว้คือเก่าล่ะมันจั่งบ่ได้อั่นเฮ็ดดูเนาะค่ะเนาะบ้านนี้ เฮ็ดแล้วเพิ่นก็เอาเข้าใส่คันกิน สองหมกบ่เบิดเพิ่นก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้ ยามอยากกินเพิ่นก็เอาออกมาอุ่น ก็เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราก็อยู่ผู้เดียวเนาะก็บ่ได้กินหลายปานนั้นเนาะ นี่จ้าเรียบร้อยแล้วจ้า สเต็กจ้า เอามาใส่จานบัดนี้ให้พ่อใหญ่เอามาใส่จานเนาะอาหารของเรา <laughs> เราฮ้อน นี่จ้าสเต็กพ่อใหญ่ สเต็กพ่อใหญ่ก็แล้วแล้ว โอ้ อันนี้มันฝรั่งของลาวเนาะค่ะเนาะ นี่มันฝรั่งของ มันฝรั่งสลัดของพ่อใหญ่ อันนี้ของยาน้องบีก็มีหมกเครื่องในไก่ค่ะก็มีปลาแดกบอง ก็มีต้มไข่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้า แต่ว่าบ่ได้กินให้มึงเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามช่องยาน้องบีบีในเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ช่องน้อยๆของยาน้องบีในเด้อจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ